ฝากครรภ์ทันทีที่รู้ หรือปรึกษาหมอก่อนตั้งครรภ์ค่ะ คือไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยมันสามารถจะส่งผ่านจากแม่สู่ลูกได้ค่ะ คือถ้าเกิดคุณเป็นคุณแม่ที่เลือดบวกนะคะ ระหว่างที่คุณตั้งท้อง ลูกก็อาจจะได้รับเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ไป หรือระหว่างคลอดค่ะ การคลอดผ่านช่องคลอดที่มีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ลูกก็อาจจะติดเชื้อได้ หรืออย่างที่สามก็คือว่าถ้าเราไม่รู้นะคะ แล้วเราให้นมบุตรนะคะ ลูกก็สามารถที่จะติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี จากการให้นมของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้ตั้งแต่ต้นเนิ่นๆเลยค่ะ เมื่อคุณอยากจะมีบุตรนะคะ ผู้ที่มีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ สามารถมีครอบครัวแล้วก็มีลูกได้นะคะ คือก่อนที่จะมีลูกเนี่ยคุณไปปรึกษาหมอนะคะ ก็มีลูกมีครอบครัวได้ค่ะ